สวัสดียามบ่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานเว็บ ไลค์ยังนะ .com นะครับ ไลค์ยังนะ .com เราจะเป็น เว็บสื่อกลางแลกไลค์นะครับ เป็นแลกไลค์ติดตามกันเท่านั้นเป็น ระบบแลกไลค์อัตโนมัตินะครับ ไม่มีการสแปมแต่อย่างใดนะ และไม่บัญชีของท่านก็จะไม่เสียหายนะครับ วิธีใช้งานนะครับ ก็เปิดเว็บเข้ามาครับ www นะครับ ไลค์ยังนะ .com เสร็จแล้วก็เปิดเข้ามาตัว ด้านล่างครับจะมีสอนนะครับ ถ้าเป็นระบบสมาชิกท่านใดที่ใช้ระบบนะครับ Android ก็จะให้ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome เข้ามานะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดที่ไหนก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มันก็จะกดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะลิงก์เข้ามาที่ Play Store นะครับ ตามที่เห็นนะ เสร็จแล้ว อันนี้ผมขอปิดก่อนนะครับ และท่านใดที่ใช้ตัวระบบ iOS นะครับ จะใช้ผ่านเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าโหลดตรงไหน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้ามา ก็กดดาวน์โหลดไป ผมปิดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเพิ่มไลค์ไปทำอะไรครับ การเพิ่มไลค์ก็คือช่วยในการกระจายข่าวสารกระจายข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการให้ ผู้คนมากมายให้เห็นนะครับ เป็นการโปรโมทและการประชาสัมพันธ์ที่ถูกที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะไปจ้างโฆษณาหรืออะไรทีวีแชมเปญอะไรราคามันก็ค่อนข้างสูง อย่างเด็กๆวัยรุ่นอาจจะกำลังไม่ถึงกำลังทรัพย์ไม่พอนะครับ ก็ใช้การเพิ่มไลค์เอาแล้วกันนะครับ ถูกและดีมีแน่นอนครับ แต่ต้องหาหน่อยครับ แต่วันนี้เปิดให้ใช้บริการแล้วครับ ดีไม่ดีไม่รู้ครับ แต่ต้องลองก่อนนะ วิธีใช้งานนะครับ ผม สอนใช้งานเลยแล้วกัน จะได้ไม่คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับ ครั้งแรกครับ เข้ามาครั้งแรกเลย กดปุ่มนี้นะครับ ยืนยันสิทธิ์นะครับ สีแดงนะครับ จิ้มไปเลยครับ1ที มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ เป็นแอปนะครับ HTC ก็ให้กดตกลงไปนะครับ โอเค กดตกลงไปอีกทีนึงนะครับ ตกลงไปครับ ยาวไปเรื่อยๆ จนรอจนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้ครับ สีแดงครับเนี่ย ถ้าแบบนี้คือยืนยันสิทธิ์ผ่านแล้วนะครับ ปิดไปได้เลย นะครับ ขอย้ำนะครับ ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome เท่านั้นนะ อันอื่นทำไม่ได้นะครับ หรือทำได้ก็ไม่รู้นะครับ อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่นะครับ นะ แล้วเสร็จจากยืนยันสิทธิ์ก็มารับลิงก์ใช้งานครับ กดตรงนี้เลย กดเลยครับ นี่ครับมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูกว้างๆยาวๆเห็นจะได้ชัดนะครับ ถ้ายืนยันสิทธิ์ผ่านแล้วมากดลิงก์รับใช้งานมันก็จะขึ้นหน้า URL อย่างนี้นะครับ เนี่ยที่จะบอกว่าคำเตือนเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยนะตรงนี้คือผ่านแล้วนะครับ ให้ทำการ ครอบดำหรืออะไรเนี่ยครับให้มันเป็นทั้งหมดเนี่ยให้มันติดดำทั้งหมดแล้ว Copy ครับ หรือกด Ctrl C Ctrl ค้างไว้แล้วกดตัว C ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดอันนี้ได้เลย มาที่มาวางตรงช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับเห็นชัดๆนะครับ กดคลิกขวานะครับ วางไปเลยครับเข้าสู่ระบบนะ รอมันสักพักครับ ถ้าเข้าสู่ระบบผ่านมันจะขึ้นฝั่งนี้นะครับสำเร็จนะครับ และใครที่มี เข้ามาอย่างนี้นะครับ หน้าแรกก่อนนะครับ ก่อนหน้าแรกลืมบอกไปนะครับ จะเปิดปั๊มผู้ติดตามเนี่ยครับเนี่ยไอเมนูตรงนี้เนี่ย ใครที่อายุต่ำกว่า18นะครับ ตั้งให้มากกว่า18นะครับไม่งั้นเข้าใช้ไม่ได้หรือ จะปั๊มไลค์ก็ช่างครับมันจะไลค์ไม่ขึ้นนะครับนะ มันจะปั๊มไลค์ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ คือเข้ามาเราจะไลค์เพจ ข้อความไหนครับเนี่ยฝั่งนี้ มันก็จะบอกครับนะ เราก็ดูผมจะไลค์ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับกดไลค์หนึ่งทีนะครับ ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าระบบกำลังทำงานโปรดอย่าปิดหน้าต่างนี้ รอมันแล้วกันครับ ไลค์เสร็จแล้วนะครับ ได้สำเร็จ46ไลค์นะครับการไลค์เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะได้ ทั้งหมด อย่างที่มันบอกว่า57เนี่ยครับคือมันจะสุ่มให้มันจะได้46เสร็จแล้วเนี่ยเป็น VIP เนี่ยจะรออีกประมาณ1นาทีนะครับค่อยจะไลค์ได้อีก1อันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ Facebook ตรวจจับว่าเรากระทำการโกงไลค์เขาหรืออะไรที่มันได้มาให้โดยที่เร็วกว่าธรรมชาตินะครับ เพราะว่าอันนี้เรามีการแลกไลค์กันนะครับ ถ้ามีคนเยอะๆมันก็จะได้ไลค์เยอะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมขอออกจากระบบตรงนี้นะครับ เปิดติดตามนะ จะมีเมนูตรงนี้ครับเปิดผู้ติดตามนะครับเนี่ย คลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะเข้ามาให้ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตั้งเป็น ทุกคนนะครับ มีคนมาถามแชทนะค่อยก่อนนะสอนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตอบแชทนะครับ เปิดตรงนี้ให้เป็นทุกคนนะครับ แก้ตรงนี้เป็นทุกคนเหมือนกันครับ ไอ้แจ้งเตือนเนี่ยจะแจ้งไหมอันนี้แล้วแต่เรานะครับทุกคนนะครับ เสร็จแล้ว ปิดไปได้ครับ ตรงนี้เป็นวิธีใช้งานที่เป็นแบบ ภาพนะครับภาพที่ทำไว้ให้ครับหลายคนอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจงง ก็หลายคนอยู่ครับ ถึงได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ ก็มีครับนี่มีวิธีลำดับเหมือนกันครับเหมือนกับการผมสอนเนี่ยครับนะครับกดโอเคตกลงตามนี้ขึ้นรอนี่รับลิงก์ใช้งานมาวางนี่นะเร็วๆหน่อยนะครับ <laughs> อาจจะฟังไม่ทันดูคลิปเอาแล้วกันครับใครที่ฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะ ครับเสร็จแล้วระบบ ปั๊มติดตามนะครับก็เข้ามาเหมือนเดิมเข้ามาถ้าออกจากระบบไปแล้วก็ รับลิงก์ใช้งานใหม่ครับถ้ายืนยันไปแล้วนะ ก็ก๊อปมาวางเหมือนเดิมครับ วางตรงนี้ เข้าสู่ระบบ รอดูตรงนี้ครับว่าผ่านไหมถ้าผ่านจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่เข้าแล้วไม่ผ่านก็เข้าอีกนะครับให้ดูว่าที่เราได้มาโทเค็นถูกไหมครับ เราจะปั๊มผู้ติดตามนะครับ ตรงนี้จะเป็น point นะครับสำหรับคนที่เติมเงินเข้ามาครับตรงนี้จะมี 5,000 point นะครับคือจะแลก VIP ก็แลกตรงนี้ครับกดแลกตรงนี้ก็จะมีอยู่นะครับเนี่ย ปั๊มไลค์ปั๊มติดตามแล้วแลก VIP ผมแลก VIP ปั๊มติดตามนะครับ 5,000 แต้มได้3วันนะกดแลกครับตกลงปึ้ง สำเร็จครับ พอยหายครับ ได้ VIP มา3วันครับฝั่งนี้นะครับ ปั๊มติดตามครับ กดเลยครับปั๊มติดตาม รอระบบครับตอนนี้มีคนเปิดแค่20นะครับเนี่ย ได้มา16ติดคน16คนติดตามนะครับ คือระบบจะสุ่มนะครับจะไม่ได้เต็มทุกคนนะ อันนี้เข้าใจนะครับ ก็คือเราสามารถชวนเพื่อนๆหรือใครมาสมัครครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ80ล้านคนในประเทศไทยครับถือว่าเป็นการโปรโมทข่าวสารและแชร์ อะไรสิ่งอะไรดีๆที่เราจะให้คนอื่นเห็น นะ แล้วก็มีระบบปั๊มอัตโนมัติครับ ตรงนี้อัตโนมัติก็คือมันจะไม่ขึ้นทีเดียวครับจะค่อยๆขึ้นนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับคือเปิดใช้งานครับติ๊กออกคือปิดนะครับระบบนี้จะเปิดให้ใช้เฉพาะ VIP เท่านั้น นะครับสมมุติว่าเราเลือกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะมีเนี่ยครับเห็นไหมครับ ID Post อะไรมาขึ้นตรงนี้ครับกดบันทึกครับ รอมันขึ้นครับ ตามนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะปั๊มไลค์ แฟนเพจครับก็นี่เป็นระบบแลกไลค์คล้ายๆเว็บไลค์นะ .com นะครับหลายคนคงเห็น ไอเว็บตรงนี้เราเปิดใหม่นะครับคนอาจจะยังไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าอยากให้โอกาสเว็บเราจะได้ดังบ้างก็ต้องลองใช้ดูนะครับก็จะได้ดังกับเขาบ้างนะ ไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเปิดใช้งานให้กันฟรีๆนะ วันนี้ผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ใครเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้มาทางเพจที่ลงไว้นะครับ สวัสดีครับ